มากมายหลากหลาย แล้วก็ลดกระหน่ำสูงสุดกว่า 85% ลดเหมือนให้เปล่าต้องบอกแบบนั้น ที่สำคัญยังมีส่วนลด 2 ต่อก็คือต่อที่ 2 ถ้าท่านซื้อครบ 2,000 บาท ลดทันทีก่อนเลย 100 นะครับ สินค้าที่ร่วมรายการจะร่วมไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ 31 กรกฎาคม มีอะไรบ้าง โปรว้าวขนาดไหนรับชมพร้อมกันครับ
ฉลองครบรอบ 50 ปีเนชั่น Happy Shopping ยกขบวนสินค้ามากมายลดสูงสุดกว่า 85% อาทิเช่น ไวต้าเดลี่ 2 กล่อง แถมฟรี 1 กล่อง รับเพิ่มอีก 1 กล่อง เหลือเพียง 990 บาท บอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปผสมโสม 3 กล่อง แถมฟรี 3 กล่อง รับเพิ่มอีก 1 กล่อง พิเศษ 1,690 บาท Ultimate C ไวต้าพลัส 4 กระปุก แถมฟรี 3 กระปุก รับเพิ่ม 1 กระปุก พิเศษ 1,199 บาท ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเบนจออยออริจินอลซื้อ 3 กระปุก แถมฟรี 3 กระปุก รับเพิ่มร่ม 1 คันคลาสสี พิเศษ 1,190 บาท ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใหม่ไบรนี่พลัส 3 กล่อง แถม 1 กล่อง รับเพิ่มกระเป๋าจัดระเบียบ 1 เซตคลาสสี พิเศษ 2,290 บาท ชามเฮิร์บ เครื่องดื่มสมุนไพรผสมใบหม่อน เจียวกู้หลานและเชียงดา 2 กล่อง แถมฟรี 1 กล่อง รับเพิ่มอีก 1 กล่อง พิเศษเพียง 1,990 บาท หมอนสุขภาพยางพารา BNG พร้อมปลอกหมอนผ้าถักแจ็คกาดซื้อ 1 ใบแถมฟรี 1 ใบ รับเพิ่มปลอกหมอนผ้าถักแจ็คกาด 2 ใบ 1,390 บาท เซซามินพลัสกาบ้าตราสปิน 2 กล่องบวก 1 กล่อง รับเพิ่ม 1 กล่อง รับเพิ่มลูกเหล็กบริหารมือและสมอง 1 ชุด พิเศษ 1,390 บาท นาวิสพลัสงาดำ 3 กล่องแถม 4 กล่อง รับเพิ่มที่รัดเข่า 1 ชิ้นคลาสสี พิเศษ 2,290 บาท กาแฟพี่ยักษ์ ซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 3 กล่อง รับเพิ่มกาต้มน้ำร้อนไฟฟ้า 1 ใบ พิเศษ 1,990 บาท ออร์แกนอยน้ำมันถั่วดาวอินคา ซื้อ 3 แถมฟรี 1 กระปุก เพิ่มให้อีก 1 แผง รับเพิ่มกระบอกน้ำ 1 ใบ พิเศษ 1,390 บาท สินค้าราคาพิเศษเท่านี้ยังไม่พอ Happy Shopping ยังมอบส่วนลดเพิ่มทันที 100 บาท เมื่อซื้อสินค้าครบ 2,000 บาทขึ้นไป ตั้งแต่ 5-31 กรกฎาคม 2564 ฉลอง 50 ปีเนชั่น Happy Shopping มอบส่วนลดสูงสุดกว่า 85% และรับส่วนลดทันที 100 บาท เมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ 2,000 บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้น
จากโสมอเมริกาและสมุนไพรเทียผีเฟงโต ยาเทียผีเฟงโตจิน มีสรรพคุณบรรเทาอาการอ่อนเพลีย ชุ่มคอ เทียผีเฟงโตจินนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยเวชพงศ์โอสถ
ฉลอง 50 ปีเนชั่น Happy Shopping มอบส่วนลดสูงสุดกว่า 85% ถึง 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้น
ตอกย้ำกระแสตอบรับด้วยสินค้าขายดีอันดับหนึ่งของ Happy Shopping น้ำมันงาดำสกัดเย็นจากธรรมชาติ จากคุณค่างาดำธรรมชาติของไทย ที่ถูกขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งน้ำมัน ราชันแห่งธัญพืช และงานวิจัยรองรับจากทั่วโลก และจดสิทธิบัตรกว่า 78 ประเทศว่าเซซามีนสามารถต้านอาการอักเสบได้ทุกชนิด กับการคัดสรรงาดำธรรมชาติ จากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุดของประเทศไทย คืออำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน ผลิตในโรงงานที่ได้รับการรองรับมาตรฐาน GMP ระดับสากล มั่นใจในคุณภาพ ผ่านกรรมวิธีสกัดเย็นระดับโมเลกุล บรรจุลงในแคปซูลใสที่ผลิตจากพืช จนได้ผลิตภัณฑ์น้ำมันงาดำสกัดเย็นจากธรรมชาติ การันตีด้วยการรับรองจาก 12 สถาบันระดับชาติ รางวัล Seven Innovation Award คิดค้น วิจัย และพัฒนา โดยฝีมือนักวิจัยคนไทย เพื่อให้คนไทยมีสุขภาพข้อเข่าที่ดี
หลังจากทานทุกวันอาการทุกอย่างมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับ จะลุกก็สะดวกจะนั่งก็สบาย แล้วก็กลับมาทำงานอย่างเดิมได้ปกติ เพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดของน้ำมันงาดำสกัดเย็นนี้ก็คือ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ รับประทานเข้าไปต่อเนื่องเนี่ยมันไม่มีอันตรายต่อร่างกาย หลังจากที่เราทานได้ดีแล้วเนี่ยเราก็อยากให้ลูกได้ทานด้วยนะครับ
ซึ่งทานแล้วก็เห็นผลจริงๆค่ะ อาการที่เป็นก็ดีขึ้นมาก ตอนนี้เราสองคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากเลยค่ะ
พิเศษสุดๆ กับโปรสุดว้าว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาวิสพลัสน้ำมันงาสกัด ปกติ 1 กล่องราคา 1,200 บาท พิเศษสุดๆ ฉลองครบรอบ 50 ปีเนชั่น ซื้อ 3 กล่องแถมฟรีอีก 4 กล่อง พร้อมรับเพิ่มที่รัดเข่า 1 ชิ้นทันที จากปกติราคารวม 8,790 บาท เหลือเพียง 2,290 บาทเท่านั้น โทรเลย 021132222 ย้ำ 021132222 หรือช็อปผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping
เป็นเวลากว่า 30 ปี บนพื้นที่กว่า 30 ไร่ กับการพลิกทุ่งหญ้า เป็นทุ่งแห่งเนื้อนาบุญของบวรพุทธศาสนา ให้เป็นที่พักอาศัยและเป็นสถานศึกษาของพระภิกษุสามเณร นี่จึงเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างปูชนียสถานหอเจดีย์โกเมศไตรรัตนเจดีย์ให้ชาวพุทธได้สักการะบูชา และร่วมอุปถัมภ์ภิกษุสามเณรในการศึกษาเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวพุทธสืบไป
เชิญชวนท่านพุทธบริษัทผู้มีศรัทธาบริจาคทรัพย์สมทบสร้างองค์พระเจดีย์โกเมศไตรรัตนเจดีย์ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขออนุโมทนาแด่ท่านทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคทรัพย์สร้างโกเมศไตรรัตนเจดีย์จงประสบสุข เกษมสมานตลอดกาลเป็นนิจเทิน
เนชั่นทีวีขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดโกเมศรัตนาราม จังหวัดปทุมธานี ท่านผู้มีจิตศรัทธา สามารถบริจาคเงินเข้าบัญชีกระแสรายวัน ธนาคารกสิกรไทย สาขาซีคอนสแควร์ 2 ชื่อบัญชี บริษัทเนชั่นบรอดแคสติ้งคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เพื่อโกเมศไตรรัตนเจดีย์เลขที่บัญชี 635 100 7727
ภาวะ